ให้สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำไทยแย่ลง ซึ่งกลุ่มแรงงานผู้มีรายได้น้อยและผู้ค้าหาบเร่แผงลอยได้รับผลกระทบมากที่สุด อีกทั้งผู้ประกอบการรายเล็กที่มีสายป่านสั้นมากกว่ารายใหญ่อาจถึงขั้นต้องเลิกกิจการและปลดพนักงาน สร้างความเสียหายต่อภาคธุรกิจและผู้คนเป็นจำนวนมาก สำหรับการแก้ไขปัญหาทาง KKP Research ประเมินว่า หัวใจหลักอยู่ที่การแก้ไขกลไกในระบบเศรษฐกิจ ที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะในด้านโอกาส ซึ่งจากหลักฐานความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มมากขึ้น และมีแนวโน้มที่กำลังจะแย่ลงจากเหตุการณ์โควิด-19 ภาครัฐจึงควรหันกลับมาทบทวนและออกแบบกลไกทางเศรษฐกิจและสังคมใหม่ โดยสามารถแบ่งได้เป็น 5 กลุ่มคือ 1. กลไกทางเศรษฐกิจที่เอื้อต่อการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรม สร้างเวทีที่เปิดโอกาสให้ทุกคนแข่งขันบนความเท่าเทียม ปฏิรูปกฎหมายและกฎเกณฑ์ไม่ให้นำไปสู่การกระจุกตัวของทรัพยากรทางเศรษฐกิจ 2. กลไกทางภาษีในการกระจายรายได้และความมั่งคั่ง โดยใช้ระบบภาษีรายได้ในอัตราก้าวหน้า และภาษีที่เก็บบนฐานของทรัพย์สิน เช่น ภาษีที่ดิน รายได้จากทรัพย์สินและมรดก 3. กลไกสวัสดิการของรัฐ ที่ต้องทำให้คนเข้าถึงการศึกษาบริการทางสาธารณสุข และสินเชื่อที่มีความเท่าเทียมกันมากขึ้น รวมทั้งการมีโครงข่ายความคุ้มครองทางสังคมที่เข้มแข็ง เพื่อประกันคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงมีในทุกช่วงเวลาของชีวิต 4. กลไกบังคับใช้กฎหมายที่เข้มแข็ง ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันทั้งทางตรงและในเชิงนโยบาย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอำนาจทางการเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม และ 5. กลไกกระจายอำนาจทางการเมืองและการคลัง โดยกระจายไปสู่ท้องถิ่นอย่างเหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและครอบคลุมการกระจายรายได้สู่ทุกพื้นที่ในประเทศ ทั้งนี้ความเหลื่อมล้ำไม่ใช่เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การมีนโยบายที่ดีย่อมสามารถลดช่องว่างที่นับวันยิ่งถ่างขึ้นให้แคบลง เพื่อสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันมากขึ้น และป้องกันไม่ให้คุณภาพชีวิตของประชาชนถูกกำหนดด้วยสถานภาพของครอบครัว และความสามารถในการเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันแบบไม่มีทางเลือก การพัฒนาเศรษฐกิจนั้นไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงมากขึ้น การคำนึงถึงประชาชนทุกกลุ่มในการออกแบบนโยบายภาครัฐ คือจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
ในพื้นที่ตามตรอกซอกซอยต่างๆนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นซากรถเก่าอะค่ะ